ปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับ ผมขอเปิดราคาขายอยู่ที่200,000ตัวนี้จะเป็นเพจนะ จะแจ้งโมเดลของรถนะครับ มีแต่เพียง แล้วฝุ่นครับ เรานิ้วกด รอยอาร์คเรียงตัวชัดเจนกลมดิกนะครับ สภาพเนี่ยใหม่มากๆจริงๆนะครับ คันนี้แอบให้ดู mileage ครับ 67,000 นะครับ เราถอยไปแล้วเราไม่รู้ว่ามันมีกลวยอยู่ด้านหลังอะพอมันจะชนนะมันจะทำการเบรกอัตโนมัติให้เลยนะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Toyota Vellfire นะครับ ปี 2015 นะครับ ZG Edition นะครับ มาเริ่มรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นจากฝากระโปรงหน้านะครับ ตามเดิม ระหว่างเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ เดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆดูหลังคากันไปก่อนนะฮะ คันนี้มีซันรูฟด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าดูลามาเห่านะครับ เป็นรถอเนกประสงค์1อันนะครับ เป็น1คันนะที่ค่อนข้างได้รับความนิยมสูงมากในบ้านเรานะครับ เริ่มต้นกันที่ห้องเครื่องนะครับ สะอาดนะครับ ปราศจากร่องรอยของน้ำมันรั่วซึมนะครับ บอกได้เลยว่า เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมากๆนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ เคยถูกถอดมานะครับ แต่ว่าสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นการเคลียร์สีแน่นอนนะครับ แค่เพียงหินกระเด็นใส่นะครับ ผมเช็คประวัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับ การันตีได้ว่ามันเดิมนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนมาแน่นอนนะครับ น็อตต่างๆตรงเนี้ยยังคงสวยงามนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ ยังไม่มีการถลอกนะครับ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสภาพเหมือนตอนที่ออกห้างเลยนะครับตำหนิก็คือการถอดฝากระโปรงหน้าออกมานะครับ เพื่อทำสีนะครับ บังโคลนหน้าเห็นไหมครับ เดิมๆนะครับน็อตไม่เคยถูกถอดนะครับ บริเวณคานนะครับต่างๆรูกลมนะครับ สติ๊กเกอร์ที่ไฟนะครับ แผ่นปิดคานหน้านะครับยังคงสวยงามนะครับ ปีกนกนะครับ ด้านซ้ายนะครับ จุดอาร์คกลมนะครับต่างๆเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่เหมือนใหม่นะครับ ในส่วนของตัวบังโคลนหน้าก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับด้านหน้านะครับ รับประกันไม่มีการชนหนักนะครับตำหนิคือการถอดฝากระโปรงหน้ามาทำสีครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมมองดูว่าเป็นเรื่องทั่วไปนะฮะเป็นเรื่องทั่วไปของการใช้งานนะครับ เพราะว่ารถเราอ่ะอยู่บนถนนน่ะมันมีหินกระเด็นได้อยู่แล้วนะครับ มาชมในส่วนของตัวดีไซน์ด้านหน้ากันครับ เป็นรถอเนกประสงค์ที่หรูหรานะครับแล้วมาพร้อมกับความสปอร์ตนะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟแบบ2ชั้นนะเป็นไบซีนอนด้วยไฟขาว มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับมีคิ้วในส่วนของตัวโครเมียมมาให้นะฮะ โลโก้นะครับ ค่อนข้างที่จะหรูหรานะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ บริเวณส่วนล้อนะครับก็จะเป็น ยางนะครับนิตโตะนะฮะคันนี้235 50 R18 นะครับ ปี 2019 นะครับยังคงใช้งานได้อยู่นะฮะ กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับเพิ่มทัศนวิสัยให้กับผู้ร่วมทางนะครับ สีสันนะครับด้านข้างนะครับสวยงามนะครับไร้ตำหนินะฮะบอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยเหมือนป้ายแดงจริงๆนะครับถัดมานะครับในส่วนของ ตัวโครงสร้างด้านหน้านะครับ สังเกตครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับยังคงอยู่ ในตำแหน่งปกตินะครับสวยงามเรียงตัวกันชัดเจนกลมดิกนะครับไม่มีอุบัติเหตุด้านข้างแน่นอนนะครับ เลื่อยลงมานะฮะเห็นไหมครับสติกเกอร์นะครับตรงขอบประตูตัวนี้จะเป็นเพจนะจะแจ้งโมเดลของรถนะครับมีในส่วนของตัว Engine นะมี frame number นะครับตัวนี้จะระบุประวัติของรถเอาไว้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวประตูหลัง ฝั่งซ้ายนะฮะ ผมว่าตัวที่มันเชนมาแล้วตัวเนี้ยผมชอบนะบางทีเราแบบถือของเยอะๆใช่ไหมมาถึงอ่ะเราจะแบบออกแรงดึงมันก็ลำบากสมมติเราถือของอยู่เรามาปุ๊บ เรานิ้วกด เป็นไงสไลด์ไฟฟ้าด้วยเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ก็พอเข้ามานะฮะตรงนี้ก็ จะค่อนข้างหรูหรานิดนึงนะครับ โครงสร้างนะครับที่ผู้โดยสารนะครับฝั่งซ้ายนะฮะรอยอาร์คเรียงตัวชัดเจนกลมดิกนะครับมีแค่เพียงฝุ่นเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นด้านข้างนะครับ รับประกันครับฝั่งซ้ายไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะครับ แมสติกเกอร์ยังคงอยู่ชัดเจน ถัดมาครับในส่วนของตัวบริเวณส่วนท้ายนะครับ มีสปอยเลอร์นะฮะขนาดใหญ่นะครับมันเป็นรถหรูอเนกประสงค์ที่สปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ ดีไซน์มาค่อนข้างที่จะ น่ามองเลยทีเดียวนะครับ ไฟในส่วนของตัวโคมไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นสไตล์สปอร์ตเลยอ่ะกรอบใสนะฮะโคมด้านในนะครับเป็นสีดำนะครับไฟท้ายเป็น LED ด้วยเป็นไง มีคิ้วในส่วนของตัวโครเมียมนะฮะค่าจากบริเวณส่วนประตูหน้าซ้ายเนี่ยเห็นไหมฮะ มายาวมาเลย ค่อนข้างที่จะหรูหราเลยทีเดียวนะครับ คันนี้นะครับมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะ เห็นไหมฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับมาชมมิติบั้นท้ายกัน มาทำไมมันเป็นรถอเนกประสงค์ที่แบบดูแบบน่าใช้จังเลยเวลาเราเห็นแล้วเราอยากจะขับแทนที่จะอยากนั่งเนาะเห็นไหม มีไฟทับทิมส่วนท้ายมาให้ด้วยนะครับเพิ่มทัศนวิสัยนะ สามารถเปิดด้วยรีโมทได้นะฮะ เรามาดูโครงสร้างด้านหลังกัน ฝากระโปรงหลังนะครับน็อตเดิมนะครับไม่เคยถูกถอดแกะขันไขใดๆนะฮะ บริเวณรางน้ำนะครับยังเห็นรอยอาร์คได้ชัดเจนนะครับ ยังคงสวยงามนะครับดูอีกข้างหนึ่งกันครับ เห็นไหมครับรอยอาร์คนะยังอยู่นะ สติกเกอร์พวกเนี้ยยังคงอยู่นะครับไม่มีรอยแกะเกอะใดๆทั้งสิ้นนะครับ บอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยใหม่มากๆจริงๆนะครับคันนี้นะครับเป็นเบาะ3ตอนนะเบาะเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นแบบ สไตล์แบบรถสปอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นเบาะคล้ายๆ Alcantara แต่ผมว่ามันเป็นเหมือนแบบพรมกำมะหยี่อ่ะ มันค่อนข้างที่จะแบบ นั่งสะดวกสบายเห็นไหมฮะ ความโอ่โถงของเขานะ คันนี้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะเป็นตัวไฟฟ้าด้วยนะครับบอกได้เลยว่าออปชันนี้ หาได้แต่ว่าสภาพดีๆแบบนี้หายากนะครับเห็นไหมฮะมีแอร์หลังมาให้นะครับ เบาะเนี่ยสามารถที่จะพับได้นะเชื่อไหมว่าผมใช้มือเดียวอ่ะสามารถที่จะพับเบาะยกขึ้นได้แล้วอ่ะคือมันง่ายจริงๆ ปึ๊บเห็นปะ แค่นี้เองนะฮะ บอกเลยว่ามันเป็นรถที่แบบอเนกประสงค์แล้วใช้งานง่ายจริงๆนะครับ เป็นรถที่ทุกบ้านส่วนใหญ่ ต้องมีนะครับต้องมีจริงๆเท่านี้นะฮะ บริเวณด้านข้างฝั่งขวานะครับสีสันยังคงสวยงามนะครับปราศจากร่องรอยนะครับ คันนี้เนื้อหามาค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ประตู ด้านข้างฝั่งขวาสไลด์ไฟฟ้านะครับมาดูที่โครงสร้างกัน มีแต่เพียง แล้วฝุ่นครับแต่ในส่วนของตัวรอยอาร์คต่างๆนะครับยังคงสวยงามกลมดิกนะครับเรียงตัวจากโรงงานนะครับครบถ้วนนะสติ๊กเกอร์ต่างๆยังคงอยู่นะ นะครับ ถัดมาที่ประตูหน้าขวานะครับ เม็ดอาร์คนะครับ กลมดิกสวยงามนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะ คันนี้นะครับรับประกันนะครับ โครงสร้างนะครับ ด้านข้างฝั่งขวาทั้งหมดนะครับ เดิมสนิทจริง ๆนะครับ เข้ามาอยู่ด้านในห้องโดยสารกันแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าออปชั่นคันนี้จัดเต็มมากๆนะครับ จัดเต็มนะครับ ดูพวงมาลัยครับ multifunction นะ เห็นไหมฮะ สามารถที่จะ ล็อกความเร็วอัตโนมัติได้ด้วย Cruise Control นะครับ คันนี้แอบให้ดู mileage ครับ 67,000 นะครับ ผมได้คันนี้มาเมื่อปีที่แล้วนะ ใช้งานมาปีหนึ่งเนี่ย ตอนได้มาอยู่ประมาณ 60,000 นะครับ ผมใช้งานมาแค่ประมาณ 7,000 เองนะฮะไม่ค่อยได้ใช้เลยจริงๆ สามารถที่จะ Memory นะครับ ตัวเบาะกับกระจกนะครับ มองข้างเนี่ยได้ที่ 3 ตำแหน่งเลยนะครับ คันนี้เป็น push start อยู่แล้วนะครับ กระจกนะครับ มองข้างปรับไฟฟ้านะครับ สามารถที่จะพับ auto ได้ด้วยนะครับ ไปอ้างอิงกับตัวการล็อกรถนะครับ เมื่อเราล็อกรถปุ๊บเนี่ย ระบบจะทำการพับ auto นะครับ ฟืบนะครับแล้วเมื่อ unlock มันก็จะเปิดออกมาให้อัตโนมัตินะครับ คันนี้เป็นกระจก auto ทั้ง 4 บานนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารอีก 3 ท่านนะครับ รองรับในส่วนของ Push Start นะครับ มีระบบอันนี้ด้วยป้องกันการชนนะครับ ตัวนี้จะเป็น alarm แจ้งเตือนนะ เวลาที่เราแบบจี้ตูดรถคันหน้ามากๆครับ โดยที่ไม่มีท่าทีจะเบรกนะครับ ตัวเนี้ยมันจะมีการแจ้งเตือนเข้ามาให้ เราสามารถที่จะปรับโหมดได้อยู่ที่ 3 ระดับนะครับ คือปกติใกล้แล้วก็ใกล้มากๆนะครับ หน้าจอตัวนี้จะเป็น touch screen นะของยี่ห้อ Kenwood เล่น DVD ได้นะครับ แอร์เป็นแอร์ auto ครับ แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับ สามารถที่จะควบคุมในส่วนของตัวแอร์หลังได้จากด้านหน้าเลยนะครับ ถัดมาเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับหรือว่า Eco Mode นะ ตัวนี้รองรับมาให้ทั้งหมดนะครับ พิเศษมากๆก็คือจะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันที่ว่า เวลาที่เราจะถอยชนอะรถมันคันใหญ่ใช่ไหมบางทีแบบ เราถอยไปแล้วเราไม่รู้ว่ามันมีกรวยอยู่ด้านหลังอะพอมันจะชนนะมันจะทำการเบรกอัตโนมัติให้เลยนะ บอกได้เลยว่า perfect มากๆนะครับ ฝากระจกมองหลังนะครับ แบบ auto ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็น ช่องเก็บแว่นนะครับ เห็นไหม แล้วก็มีการควบคุมในส่วนของตัวประตูฝาท้ายนะครับ ประตูสไลด์ซ้ายขวานะ แล้วก็ในส่วนของการเปิดปิดซันรูฟด้วยไงเจ๋งไหม แอร์แบ็กบอกได้เลยว่าจุใจครับ คอนโซลหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็แอร์แบ็กที่พวงมาลัย 2 เสา A นะครับ อีก 2 เป็นเท่าไหร่ 4 นะครับ มาที่เสานี่ เสา C นะครับ อีก 2 เป็น 6 บอกได้เลยว่า จุใจนะครับ ความปลอดภัยเนี่ยสูงสุดอยู่แล้วนะครับ ระดับรถขนาดนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับ จะเป็นการปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยจะสามารถปรับได้จากตอนท้ายด้วยนะฮะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ คันนี้นะครับผม ได้มาประมาณปีหนึ่งแล้วเป็นรถปี 2015 เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เป็นเบาะมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับ ก็ผมขอเปิดราคาขายอยู่ที่2แสนขอโทษครับ2,490,000 บาทนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ มีความต้องการนะครับที่จะหารถครอบครัว เป็นรถอเนกประสงค์เนี่ยบอกได้เลยว่า Vellfire เป็นรถที่แบบ ใช้งานได้ดีแล้วก็สะดวกสบายมากๆจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยผมจะนำรถคันนี้เนี่ยมาทดลองขับนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้อรรถรสในการรับชมนะครับ สมรรถนะในการขับขี่นะครับ feeling ของการควบคุมรถนะครับ การสั่นสะเทือนของช่วงล่าง รวมไปถึงเสียงลมปะทะหรือเสียงล้อรถยนต์เนี่ยในการที่เราวิ่งเร็วๆเนี่ยมันจะ หรู ขนาดไหนนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวลองมาติดตามชมกันนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ